โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวรองเท้านะครับ นี่ก็แกะ สั่งจากอ่า Shopee นะ นี่ อันนี้เป็นกล่องมานะครับ เมื่อกี้แกะดูนิดหนึ่งครับ นะ นี่มาดูของจริงครับ นี่ ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่านะ แต่ว่าเท่าที่ดูนะ อันนี้เป็นกล่องนะครับ เขาให้กล่องมาด้วยนะครับ นี่ อันนี้กล่อง นี่ก็ด้านหลัง ด้านล่างนะครับ อืม เปิดดูด้านในนะครับ นี่ อันนี้เป็นรองเท้าที่ได้มานะครับ ตามที่ดูนะ เพราะว่าดูชัดๆแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็น เป็นเหมือนกำมะหยี่นะครับ นี่ด้านหน้านะ เหมือนกำมะหยี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็เย็บมาแบบเป็น เป็นหนังนะครับ ตัวนี้เป็นหนังสีขาวนะครับ แล้วก็มี มีป้ายมาด้วยนะครับ มีป้ายนะครับ VANs off the wall นะครับ แล้วก็สายสีขาวนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้าน ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวเขาบอกว่าจะต้องมีเนี้ย ดี ที นะครับ เห็นไหมสกรีน ดี ที นะครับ ดี ที พื้นล่างนะ ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ผมสั่งเป็นเบอร์ สี่สิบสาม นะครับ อ่ะ ได้กระดาษมาแผ่นหนึ่งนะครับ ด้านในนะครับ สกรีนด้านใน แวนนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่ามันจะของแท้นะ ดูเนี้ย ตรงนี้เป็น เป็นหนังนะครับ เป็นหนังนะ ด้านในนะครับ คือแท้ไม่แท้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตามที่ดูทุกที่แล้วนะครับ มันก็เข้าข่ายนะครับ เข้าข่าย อ่า อันนี้ครับ ผมสั่งเบอร์ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็เบอร์ สิบเอ็ด ฮะ ยู เอส Man เก้าจุดห้า นะครับ ยู เอส Woman เนี่ย สิบเอ็ด นะครับ อืม อันนี้มีสกรีนมานี่ แล้วก็ผ้าตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกำมะหยี่นิดๆนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยด้านหน้าเนี่ยเป็นกำมะหยี่แน่นอนฮะ นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ นี่ เส้นสีดำนี่ครับ เส้นสีดำนี่ เขาบอกว่าของแท้ก็จะเป็นเส้นสีดำนะ อื แล้วก็อีกนิดนึงครับ ตรงนี้ตรงรอยเย็บนะครับ รอยเย็บ เนี่ยรอยเย็บตรงนี้ก็จะ เหมือนเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะ เป็นเหลี่ยมมาแล้วก็เย็บมาโค้งๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อ่ะ อีกอันนึง อันนี้เป็นถุงที่ใส่มานะ เบอร์สี่สิบสาม นี่เป็นกระดาษที่ห่อมานะครับ จริงๆ เขาบอกว่าให้ดมด้วยนะ <laughs> ให้ดมกลิ่นด้วยนะ อ่า นี่เป็นกระดาษที่ห่อมา ครบกล่องเลยนะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ ด้านหน้าเป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ผมจะดูว่ามันจะคล้ายๆกันไหม คล้ายกันเหมือนกันนะครับ เบอร์สิบสาม สี่สิบสาม ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะ ตรงนี้ก็มีรอย ปั๊มมานะครับ เป็น ดี ที นะ เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมลองใส่เลยนะ มีกระดาษมาให้ด้วยนะครับ อ๋อ อีกอันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอยากรีวิวนะครับ นี่ครับ เขาแถม รองเท้ามาให้ด้วยนะครับ เนี่ย เอสซ็อก นะ เอสซ็อก ได้ถุงเท้ามา ด้วยนะครับ ถุงเท้าคู่หนึ่ง ร้านนี้ดีมากนะ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวลองดู มาลองดูครับ สี่สิบสาม ลองดูสิ ถ้าใส่ได้นะ เออ ใส่ได้ดิ สิบสาม ใส่ได้ครับ ดูผมใส่ได้ โอเค แต่ว่ารู้สึกแน่นๆนิดนึง แต่ว่าโอเคครับ สี่สิบสาม จริงๆ ถ้าเป็น สี่สิบสาม แน่น แน่น แน่นอยู่นะ อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ อ่า สี่สิบสี่ นะ อันนี้แน่นนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าสั่งเบอร์ สี่สิบสี่ แล้วกันเนาะ อันนี้รู้สึกว่า แน่นเท้ามากนะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันน่าจะยืดนะ ซักครั้งแรกครั้งสองน่าจะยืดนะ ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้นะ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นรองเท้าลำลองอีกคู่หนึ่งนะ ที่ซื้อ ค่อนข้างที่จะดี อ่ะ มาดูครับ อันนี้จะเป็นป้ายที่ติด มากับรองเท้านะครับ Vans Classic Authentic Footwear Size หนึ่งเก้าหกหก Upper อืม ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ แต่ว่าผมค่อนข้างว่าแท้แล้วกันนะครับ อืม ค่อนข้างบอกว่าแท้เลยแหละ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะ ของแท้เป็นยังไง แต่ว่าเราก็ไปดูตาม YouTube นะครับ ว่าของแท้มีตรงไหนบ้างนะครับ แต่จริงแล้วราคานี้ผมไม่ ไม่ค่อยจะเชื่อถือเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็โอเคครับ ลองไปหาซื้อดูครับตาม YouTube ว่ามีของแท้เป็นแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยนะฮะ ก็ไปซื้อกับช็อปแล้วกันเนาะ ซื้อกับช็อปนะครับ อืม อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะใส่แล้วสบาย แล้วก็เป็นรองเท้าลำลองที่สามารถใส่เล่นได้นะครับ นะ อันนี้คู่นี้ อืม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งอีกคู่หนึ่งที่เป็น สี่สิบสี่ นะครับ คู่หนึ่งที่เป็น สี่สิบสี่ แล้วมันเขาเรียกว่าอะไร เป็นหุ้ม หุ้มข้อนะฮะ สี่สิบสี่ หุ้มข้อแล้วกันเนาะ จะดูว่ามันจะสวยกว่านี้หรือเปล่า แต่จริงน่าจะสวยกว่านี้แหละนะ โอเคครับ